สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BillRCN Channel วันนี้เราก็จะมาติดตามข่าวสารวงการฟุตบอลไทยกันเช่นเคย มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกกันครับ มาดามแป้งยันเอง โอเว่น แข้งลีกเบลเยียม เตรียมสมทบช้างศึก ยู 23 หลังจากที่นักเตะทีมชาติไทยชุด ยู 23 รวมถึงทีมงานสตาฟโค้ชได้เดินทางถึงประเทศมองโกเลียเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพื่อเตรียมลงแข่งขันศึกชิงแชมป์เอเชีย 2022 รอบคัดเลือกกลุ่ม J ที่ประกาศรายชื่อออกมานะครับจำนวน 27 คน เหลือเพียงโอเว่น ชาลีบัวพิษ ลูกครึ่งทีมชาติไทยเบลเยียมจากสโมสรแซงทรีดองเท่านั้น ที่ยังไม่ได้มาสมทบและลงฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีม แต่ล่าสุดเป็นการเปิดเผยจากมาดามแป้ง คุณนวลพันธ์ล่ำซำ ผู้จัดการทีมชาติไทย ได้ยืนยันว่าแบ็กซ้ายดาวรุ่งคนนี้จะเดินทางมาสมทบกับทีมชาติไทยได้แน่นอน แม้เวลาจะน้อย แต่ก็เชื่อว่าน้องจะสามารถปรับตัวได้ และมาดามแป้งยังเปิดเผยอีกว่าเคสนี้มีความยากลำบากมาก เพราะมีความซับซ้อน โดยแป้งเองก็ติดตามทุกวันจนสามารถดึงตัวน้องมาได้ ต้องขอขอบคุณทางสถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงบรัสเซลส์ที่กรุณาอำนวยความสะดวก และดำเนินการเกี่ยวกับเอกสารส่วนตัวของน้องอย่างเต็มที่ รวมทั้งต้องขอขอบคุณกรมการปกครอง กระทรวงมหาดไทย ที่ให้คำแนะนำเป็นอย่างดี และด้านฝ่ายต่างประเทศของสมาคมฟุตบอลก็ประสานข้อมูลอย่างใกล้ชิด จนได้นักเตะรายนี้มาร่วมทีมเป็นส่วนหนึ่งของทีมชาติไทยได้ น้องโอเว่นและครอบครัวต่างมีความตั้งใจที่ตรงกัน ที่จะกลับมารับใช้ทีมชาติไทย รวมถึงต้นสังกัดก็พร้อมที่จะปล่อยตัวมาร่วมทีม ตั้งแต่ที่เราประสานไป ตอนนี้เหลือเพียงเดินทางมาเท่านั้น ด้วยไฟล์บินที่มองโกเลียมีจำกัดจากสถานการณ์โควิด -19 ทำให้น้องจะมาถึงเร็วที่สุดในคืนวันที่ 23 ตุลาคม ส่วนเรื่องการปรับตัวคงไม่ต้องกังวล เพราะน้องอยู่ต่างประเทศตั้งแต่เกิด รวมถึงในทีมก็มีลูกครึ่งหลายราย คงปรับตัวเข้าหากันได้ไม่ยาก โดยโปรแกรมนัดแรกของทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน 23 ปี จะพบกับทีมชาติมองโกเลีย ในวันที่ 25 ตุลาคม เวลา 10 นาฬิกา ส่วนนัดที่ 2 พบกับทีมชาติลาวในวันที่ 28 ตุลาคม เวลา 14 นาฬิกา และนัดสุดท้ายลงเล่นพบกับทีมชาติมาเลเซีย ในวันที่ 31 ตุลาคม เวลา 10 นาฬิกา ถ่ายทอดสดทาง AIS Play และช่องวัน 31 นะครับ แฟนบอลไทยหลาย ๆ ท่านอาจจะไม่คุ้นชินกับการลงเตะเวลานี้ ฉะนั้นเช็คเวลาให้ดีและแจ้งเตือนให้ดี ท่านจะได้ไม่พลาดการร่วมลุ้น ร่วมเชียร์ทีมชาติไทยนั่นเอง ลำดับถัดมาเรามาติดตามความเคลื่อนไหวนักเตะไทยในดินแดนกระทิงดุประเทศสเปนกันบ้างดีกว่า นั่นก็คือ 1. ชาญณรงค์ พรหมศรีแก้วนั่นเอง ที่ล่าสุดเจ้าตัวใกล้ที่จะได้ลงประเดิมสนามอย่างเป็นทางการในลีกสเปนแล้ว หลังจากที่เจ้าตัวได้รับใบอนุญาตในการทำงาน หรือ Work Permit เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต้องขอเท้าความกลับไปก่อนเลยว่า 1. ชาญณรงค์ พรหมศรีแก้ว นักเตะดาวรุ่ง ชาวไทย ได้เซ็นสัญญากับสโมสรอูนิโอนอาดาเบ้ในรูปแบบการยืมตัว 1 ปี โดยเจ้าตัวก็ได้ฝึกซ้อม ปรับสภาพร่างกาย พัฒนาได้อย่างดีเยี่ยม และได้ลงสนามในเกมอุ่นเครื่องหลายแมตช์และทำผลงานได้ดีอีกด้วย แต่ติดปัญหาอยู่ที่ว่า ในเดือนสิงหาคม ทางราชการของกรุงมาดริดหยุดงานเกือบทั้งเดือน จนทำให้งานเอกสารไม่คืบหน้า รวมถึงปัญหาการแพร่ระบาดของโควิด -19 อีกด้วย ทำให้เจ้าตัวพลาดการลงสนามให้กับต้นสังกัดในเกมอย่างเป็นทางการ ในช่วงต้นฤดูกาลไปอย่างน่าเสียดาย โดยเจ้าตัวได้เผยความรู้สึกว่า ดีใจมากๆที่จะได้มีโอกาสลงสนามในลีกสเปนอย่างจริงๆจังๆสักที และพร้อมจะทำเต็มที่หากได้รับโอกาสจากโค้ช สำหรับผลงานของอูนิโอนอาดาเบ้ต้นสังกัดของชาญณรงค์นั้น ลงสนามไปแล้ว 7 นัด มี 14 คะแนน จากการชนะ 4 เสมอ 2 และแพ้ 1 นัด ยึดจ่าฝูงของตารางดิวิชั่น 4 ลีกสเปนในเวลานี้ ส่วนการลงสนามในนัดถัดไปต้องโคจรมาพบกับทีม UCCRS ทีมอันดับที่ 15 ของตาราง ในวันที่ 24 ตุลาคมนี้ เวลา 11 นาฬิกาเตะตามเวลาของประเทศสเปนนั่นเอง แฟนฟุตบอลไทยหลาย ๆ ท่านก็คงตื่นเต้นไม่น้อย ที่จะมีโอกาสได้เห็นนักเตะไทยลงสนามในลีกอาชีพของสเปน มาร่วมกันให้กำลังใจเจ้าหนึ่งชาญณรงค์ พรหมศรีแก้ว ให้ประสบความสำเร็จในอาชีพการค้าแข้งที่ประเทศสเปนกันนะครับ หากท่านต้องการติดตามข่าวสารฟุตบอลไทยทั้งทีมชาติและสโมสร กดติดตามช่อง BillRCN Channel ไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ฟังกันเรื่อยๆ อัปเดตในทุกๆวันนั่นเองสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าจะเป็นข่าวสารเกี่ยวกับฟุตบอลไทยเรื่องอะไรมาพบกันนะครับ สวัสดีครับ